เปลี่ยนบรรยากาศมาดูในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเอาจริงเอาจังนะถึงแม้ช่วงนี้จะมีในเรื่องของโควิดระบาดอยู่นะคะแต่การทำงานทุกด้านยังคงเต็มที่เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 5 มีการแถลงข่าวจับกุมยาเสพติดรายสำคัญรายใหญ่ได้ถึง 4 คดีนะคะซึ่งครั้งนี้ยึดยาบ้าได้กว่า 7 ล้านเม็ดและยาไอซ์อีก 74 กิโลกรัมพร้อมกับตั้งข้อหาหนักกับคนร้ายที่พุ่งชนด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ พลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมผู้เกี่ยวข้องได้แถลงการจับกุมยาเสพติด 4 คดีด้วยกันนะคะซึ่งครั้งนี้ได้ของกลางเป็นยาบ้ารวมทั้งหมด 7,470,000 เม็ดแล้วก็ยาไอซ์อีก 74 กิโลกรัมเดี๋ยวไล่เลียงคุณผู้ชมให้ดูกันไปในแต่ละคดีเลยนะคะคดีแรกค่ะเป็นคนร้าย 2 คนค่ะขับรถยนต์เนี่ยพุ่งชนด่านตรวจนะคะณที่สถานีตรวจภูธรวังเหนือจังหวัดลำปางครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส 1 นายในรถพบยาบ้า 5,646,000 เม็ดค่ะและที่สำคัญเป็นเครือข่ายของนายบุญชัยแซ่มัวนะคะซึ่งตำรวจจับยาเสพติดในเครือข่ายนี้ได้กว่า 50 ล้านเม็ดแล้วค่ะพร้อมกับแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษพยายามฆ่าเจ้าพนักงานและขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ส่วนคดีที่ 2 คุณผู้ชมครับ ชุดสืบสวนจังหวัดเชียงรายจับยาบ้าส่งพัสดุผ่านบริษัทรับฝากส่งพัสดุขนส่งเอกชน โดยส่งจากเชียงรายปลายทางที่จังหวัดสงขลาครับจำนวน 1 ล้านเม็ดนะครับผู้ต้องหารับสารภาพนะครับว่าเคยทำมาแล้วหลายครั้ง และเพิ่งถูกจับกุมนี่แหละครับส่วนคดีที่ 3 ชุดสืบสวนภาค 5 ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเชียงแสนจังหวัดเชียงราย และเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังผาเมือง ตั้งด่านบริเวณด่านตรวจบ้านแม่มะอำเภอเชียงแสน พบรถยนต์ทะเบียนกไก่มม้า 490 นนทบุรี ขับมาจึงเรียกให้หยุด แต่คนขับครับกลับทิ้งรถไว้แล้ววิ่งหนีเข้าไปในป่าจากการเข้าไปตรวจสอบพบยาบ้า 384,000 เม็ดและไอซ์ 74 กิโลกรัม และจะได้ติดตามตัวเจ้าของรถมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ค่ะส่วนคดีที่ 4 คดีสุดท้ายเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายตั้งจุดสกัดค่ะอยู่ที่บริเวณบ้านสามแยกอาขาพบรถยนต์ยี่ห้อ Honda Accord นะคะมีการดัดแปลงค่ะคุณผู้ชมบริเวณเบาะหลังรถมีการซุกซ่อนยาบ้ามาถึง 440,000 เม็ดพร้อมกับอาวุธปืนสั้นอีก1กระบอกนะคะจากการสอบสวนผู้ต้องหาบอกว่าจะนำยาทั้งหมดเนี่ยนะคะไปส่งที่กรุงเทพมหานครพอจับกุมได้แน่นอนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มีการขยายผลต่อไปค่ะ
วิธีการแตกต่างกันไป แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนขนส่งลักลอบยังไงก็ตามแต่ตำรวจไทยทหารไทยจับกุมได้ทุกคดี
ค่ะ